ค่ะมาติดตามช่วงที่ 2 ของที่นี่ K-Station นะคะ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ครับมาดูกันที่กรมประมงนะครับกรมประมงได้จัดสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องรู้ทันป้องกันโรคตายด่วนครับหาแนวทางสร้างภูมิคุ้มกันยับยั้งโรคกุ้งทะเลก่อนที่จะส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมกุ้งไทยครับ กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องรู้ทันป้องกันโรคตายด่วนจัดอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งทะเลอาจารย์นักวิจัยและนักวิชาการประมงเตรียมความพร้อมและการรับมือเฝ้าระวังสถานการณ์พร้อมระดมความคิดวางแผนหารือแนวทางการป้องกันและควบคุมโรคอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดความลุกลามและก็สร้างความเสียหายแก่อุตสาหกรรมกุ้งไทยครับ นายวิมลจันทรโลไทยอธิบดีกรมประมงเปิดเผยว่าโรคตายด่วนหรือโรค EMS เป็นอาการที่พบการตายของกุ้งเป็นจำนวนมากในระยะแรกของรอบการเลี้ยงซึ่งจะเกิดในช่วง 30 วันหลังจากปล่อยกุ้งลงบ่อซึ่งการตายอาจจะสูงถึง 100% โดยตรวจไม่พบเชื้อไวรัสตัวแดงดวงขาวไวรัสหัวเหลืองไวรัสทอร่าไวรัส INN หรือเชื้ออื่นๆที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่จะพบความผิดปกติของเนื้อเยื่อตับและตับอ่อนที่มีการตายของเซลล์ส่งผลให้ตับของกุ้งไม่สามารถทำงานได้โดยที่ผ่านมาพบการระบาดของโรคตายด่วนในประเทศเวียดนามประเทศจีนและประเทศมาเลเซียแต่สำหรับประเทศไทยเพิ่งมีรายงานว่าการพบโรคดังกล่าวในปี 2555 ที่ผ่านมามีพื้นที่ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยอง ทั้งนี้จากสภาพอากาศในช่วงปลายฝนต้นหนาวได้ส่งผลให้เกิดโรคระบาดในกุ้งมากกว่าปกติซึ่งจากการสำรวจพบว่ามีความเสียหายทั้งประเทศประมาณ 11% และเกษตรกรส่วนใหญ่ยังเกิดความเข้าใจผิดคิดว่ากุ้งที่ตายเกิดจากโรคตายด่วนทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดอย่างไรก็ตามสาเหตุของการเกิดโรคตายด่วนขณะนี้ยังไม่พบสาเหตุของการระบาดที่แน่ชัดซึ่งทางกรมประมงได้ร่วมกับคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำลังดำเนินการศึกษาวิจัยเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดโรคตายด่วนเพื่อหาแนวทางป้องกันและแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ
คือในขณะนี้เองเนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของ การลงกุ้งเนี่ยก็กำลังจะสิ้นสุดนะครับกำลังจะสิ้นสุด เนื่องจากว่าหน้าหนาวเนี่ยปกติเราก็จะไม่ค่อยลงกุ้งกันมากเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นกุ้งเนี่ยผลผลิตมันออกมาค่อนข้างเยอะเมื่อประมาณสักเดือน2เดือนที่แล้วนะฮะในช่วงที่กุ้งมีราคาตกต่ำนะฮะตอนนี้เนี่ยผลผลิตกุ้งก็เริ่มทยอยยังอยู่ในปริมาณที่คงที่แล้วก็จะลดลงในเดือนต่อๆไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมเรื่องโรคกุ้งเนี่ย เรามีมาตรการประจำอยู่แล้วในเรื่องของการที่จะเข้าไปเฝ้าระวังตรวจตราแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ของเราเข้าไปเก็บตัวอย่างอย่างสม่ำเสมอนะฮะ รวมทั้งในเรื่องของความเข้มแข็งของเกษตรกรเองที่สามารถที่จะรวมกลุ่มกันเป็นชมรมเป็นสมาคมต่างๆเนี่ยก็ทำให้การดูแลรักษาแล้วก็การเฝ้าระวังโรคกุ้งเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพวันนี้เองเนี่ยเราคิดว่าการประชุมในวันนี้เนี่ยคงจะมาหาข้อสรุปแล้วก็แนวทางที่เป็นไปได้มากที่สุดว่าไอ้โรคที่กุ้งเป็นตายเพราะ EMS ใช่ EMS หรือไม่นะฮะเราควรจะเรียกว่า EMS หรือไม่นะฮะนั่นประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือว่าจะเกิดแผนบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนนะฮะในการที่จะควบคุมเรื่องของการ ป้องกันไม่ให้มีการ ขยายนะฮะความเสียหายให้มากกว่านี้โดยแผนปฏิบัติการเนี่ยก็จะรวมถึงในเรื่องของการ สร้างเครือข่ายนะครับการวิจัยแล้วก็การควบคุมมาตรฐานฟาร์มแล้วก็มาตรฐานลูกกุ้งให้เป็นไปตามมาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ
อธิบดีกรมประมงยังกล่าวด้วยนะครับว่าการเกิดโรคตายด่วนในกุ้งขณะนี้ยังไม่รุนแรงถึงขั้นเป็นการเกิดโรคระบาดเนื่องจากพบการเกิดของโรคเป็นบางพื้นที่และความเสียหายที่เกิดขึ้นยังเล็กน้อยเท่านั้นทางกรมประมงก็จะเร่งติดตามสถานการณ์เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ค่ะการให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดปัญหามาเนี่ยเกษตรกรก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นะคะเอาละค่ะต่อกันที่เกษตรกรชาวสวนลำไยจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เรียกร้องให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งแก้ไขปัญหาลำไยตกต่ำที่ประเทศตกค้างนะคะที่ประเทศอินโดนีเซียกว่า
ครับ ครับ ครับ
75 ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ นางขวัญนภาผิวนินผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการส่งออกภาคเหนือเปิดเผยว่าในการประชุมคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาผลไม้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่สมาคมผู้ส่งออกลำไยเปิดเผยข้อมูลว่ามีปัญหาลำไยสดของไทยตกค้าง 75 ตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรือประเทศอินโดนีเซียหรือกว่า 18,000 ตันยังไม่ได้ประเมินมูลค่าซึ่งสาเหตุสำคัญนะคะก็มาจากการที่อินโดนีเซียเปลี่ยนกฎเกณฑ์นโยบายการนำเข้าหลายเรื่องเช่นสินค้าเกษตรที่อนุญาตนำเข้าต้องเป็นไปตามโควต้าสุขอนามัยพืชและสัตว์แมลงเป็นต้นซึ่งก็ส่งผลให้ลำไยตกค้างจำนวนมากและยังมีลำไยที่อยู่ระหว่างเดินอีกทาง เบื้องต้นนะคะจะนำเสนอเรื่องดังกล่าวไปยังกระทรวงพาณิชย์ซึ่งจะต้องทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดคณะระดับรัฐมนตรีไปเจรจากับภาครัฐของอินโดนีเซียและจะประสานไปยังทูตพาณิชย์กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเพื่อเจรจาผ่อนคลายกฎเกณฑ์ดังกล่าวโดยด่วนเพราะหากปล่อยเวลาเนิ่นนานผลผลิตลำไยก็จะเสียหาย สำหรับลำไยที่ส่งออกไปอินโดนีเซียนั้นคุณภาพคนละแบบที่กับส่งไปจีนและยังไม่มีข้อมูลว่าลำไยที่อยู่ระหว่างส่งออกอีกจำนวนเท่าใดประกอบกับลำไยนอกฤดูกำลังจะออกจึงต้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนค่ะ
ครับมาดูกันที่อธิบดีกรมวิชาการเกษตรเดินหน้ายืนยันนะครับเดินหน้าตรวจสอบส้มแมนดารินติดใบที่นำเข้าผิดกฎหมายจากประเทศจีนครับพร้อมเผยมีการนำเข้าผิดกฎหมายแล้วจำนวน 910 ครั้งเสียหายไปแล้วกว่า 700 ล้านบาทครับ นายดำรงจิรสุทัศน์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรยืนยันว่าจะเดินหน้าตรวจสอบการลักลอบนำเข้าส้มแมนดารินจากประเทศจีนโดยเมื่อเร็วๆนี้เจ้าหน้าที่สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรกรมวิชาการเกษตรพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบห้องเย็นเก็บสินค้าพืชผลไม้สดก่อนนำออกจำหน่ายในท้องตลาดย่านตลาดไทยนะครับพบว่ามีส้มแมนดารินที่นำเข้าจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมีใบติดมาเป็นจำนวนมากซึ่งผิดเงื่อนไขของการนำเข้าตามพรบกักพืชและอาจกลายเป็นสาเหตุของการมีโรคและแมลงศัตรูพืชที่ไม่มีในประเทศไทยติดเข้ามาแพร่เชื้อติดเข้ามาแพร่ระบาดก่อให้เกิดความเสียหายในแหล่งปลูกส้มและพืชเศรษฐกิจอื่นๆของไทยนะครับอีกทั้งยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อเกษตรกรจึงทางกรมจึงได้อายัดไว้พร้อมแจ้งผู้นำเข้าคัดแยกใบที่ติดออกมาเผาทำลายและแจ้งตักเตือนผู้ประกอบการ นอกจากนี้ยังได้เร่งประสานทูตเกษตรและกงสุลเกษตรที่จีนนะครับให้แจ้งไปยังกระทรวงควบคุมคุณภาพและตรวจสอบกักกันโรคแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเร่งตรวจสอบแก้ไขปัญหาผลิตผลที่ส่งออกมายังไทยให้ถูกต้องและเป็นไปตามข้อกำหนดในพิธีสารด้วยสำหรับส้มแมนดารินเป็นสินค้าเกษตรชนิดหนึ่งที่ประเทศไทยมีการนำเข้าจากสาธารณรัฐประชาชนจีนปริมาณมากภายใต้กรอบความร่วมมือเสรีทางการค้าระหว่างไทยจีนโดยมีการนำเข้ามากในช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์นะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาไทยได้นำเข้าส้มสายพันธุ์ดังกล่าวผ่านด่านตรวจพืชของกรมวิชาการเกษตรจำนวน 910 ครั้งมีปริมาณ 26,560.82 ตันคิดเป็นมูลค่าประมาณ 741.05 ล้านบาทครับ
ค่ะเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาระดับชาติเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าการที่มีใบส้มหรือว่าก้านส้มติดมาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเชื้อโรคหรือว่าวัชพืชที่ไม่เคยเกิดในประเทศไทยนะคะก็ต้องป้องกันกันไว้ด้วยต่อกันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับโครงการ
ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ ครับ
Smart Farmer ซึ่งโครงการที่มุ่งต่อพัฒนาเกษตรกรและก็สถาบันเกษตรกรนะคะให้เป็นเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรที่มีความพร้อมในการประกอบอาชีพด้านการเกษตรรายละเอียดติดตามจากจับกระแสเกษตรค่ะ Smart Farmer หรือโครงการสร้างเกษตรกรปราดเปรื่องเป็นนโยบายหลักของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่ ยุคลลิ้มแหลมทอง ที่มั่นหมายปั้นมือจะเดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย Smart Farmer เป็นความร่วมมือกันระหว่าง 3 หน่วยงาน คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อการพัฒนาเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย ให้เป็นเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรที่มีความพร้อมในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร โดยมุ่งเน้นที่จะสร้างเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย ให้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญในการประกอบอาชีพ ด้านการเกษตร ตลอดห่วงโซ่ คุณค่าการผลิตการเกษตร ที่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดำเนินการให้ความสำคัญในการใช้องค์ความรู้และข้อมูลประกอบการตัดสินใจ การนำเทคโนโลยีภูมิปัญญาและวิธีการปฏิบัติที่ดีมาใช้เพื่อพัฒนา โดยตระหนักถึงคุณภาพมาตรฐาน และปริมาณตามความต้องการของตลาด มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
การว่าในส่วนของ Smart Farmer เนี่ย ถ้าเราสามารถจะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีองค์ความรู้ในเรื่องของอาชีพที่ตัวเองทำอยู่อย่างดี นะครับแก้ปัญหาทางเทคนิคของตัวเองได้ นะครับและในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ตัว สามารถที่จะมี การวางแผนการตลาดเป็นรู้จักคิดนะครับในการที่จะพลิกแพลงหรือการที่จะจัดการเรื่องการตลาดได้ผลผลิตที่ตัวเองออกมาเนี่ยรู้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าจะมีผลผลิตอะไรออกมาแล้วก็ไปขายที่ไหน ปัญหาที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าล้นตลาดหรือราคาต้นทุนที่ควรจะตั้งราคาขายจากราคาต้นทุนฐานที่ตัวเองมีอยู่นะเนี่ยก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยเริ่มรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองจะได้รับจากการที่ลงทุนไปเป็นอย่างไร นะนั่นก็คือสร้างเกษตรกรให้มีการวางแผนเป็นรู้จักคิดรู้จักใช้เทคโนโลยีรู้จักแค่ข้อมูลมาใช้ในการประกอบการตัดสินใจ
โดยสาระสำคัญที่แต่ละฝ่ายดำเนินการนั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการในด้านการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร และสถาบันเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย มีองค์ความรู้ตลอดห่วงโซ่ คุณค่าการผลิตทางการเกษตร ที่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดำเนินการ รวมทั้งมีความพร้อมในการใช้ประโยชน์จากข้อมูล เทคโนโลยี ภูมิปัญญาและวิธีการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งสนับสนุนการจัดทำแผนธุรกิจและการตลาดเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินทุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และแลกเปลี่ยนข้อมูลสนับสนุนความรู้ เทคโนโลยี รวมทั้งผลการวิจัยการพัฒนาและนวัตกรรมด้านการเกษตร เป็นแหล่งข้อมูลให้กับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร เพื่อต่อยอดการผลิตสู่การตลาดสินค้าเกษตร และการประกอบอาชีพเชิงธุรกิจ ขณะที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จะดำเนินการด้านการส่งเสริมและสนับสนุนสินเชื่อ และกิจกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องแก่เกษตรกร และสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ สนับสนุนองค์ความรู้ด้านธุรกิจการเกษตร การตลาด และการบริหารจัดการทางการเงิน เพื่อนำไปสู่การต่อยอดธุรกิจของเกษตรกร ส่วนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดำเนินการสนับสนุนบุคลากร องค์ความรู้ เทคโนโลยี รวมทั้งผลงานวิจัยการพัฒนา และนวัตกรรมด้านการเกษตร แลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการ และเป็นแหล่งข้อมูลให้กับเกษตรกร สถาบันเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย ในการดำเนินงาน รวมถึงส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร สถาบันเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย และเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีองค์ความรู้ในการดำเนินงานตามโครงการ อย่างไรก็ตามเพื่อให้การดำเนินการตามบันทึกข้อตกลงนี้บรรลุเป้าหมาย แต่ละฝ่ายจะกำหนดผู้ทำหน้าที่ประสานงานและรายละเอียดความร่วมมือ ภายใต้บันทึกข้อตกลงนี้ รวมทั้งกำหนดกลไกสนับสนุนการดำเนินการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ทีมข่าว K-Station รายงาน
ครับก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับโครงการ Smart Farmer
ค่ะ
ก็เชื่อแน่ๆว่าโครงการนี้จะทำให้ผู้ที่ประกอบอาชีพด้านเกษตรเนี่ยได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆนะครับ
ค่ะ
ครับ ช่วงต่อไปเป็นช่วงของเกษตรทั่วไทยครับเกษตรทั่วไทยวันนี้มีเรื่องของเจ้าหน้าที่สำรวจพื้นที่เก็บสาหร่ายและวัชพืชที่ทำให้น้ำเน่าเสียที่ทะเลสาบหาดแสที่ทะเลสาบหาดแสนสุขลำปำครับขณะที่องคมนตรีลงแขกสามัคคีเกี่ยวข้าวโครงการปุ๋ยสั่งตัดที่อำเภอยางตลาดครับติดตามทั้งหมดได้ในเกษตรทั่วไทยครับ พลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีลงแขกสามัคคีเกี่ยวข้าวโครงการปุ๋ยสั่งตัดที่อำเภอยางตลาดและในอำเภอยางตลาดพร้อมขยายผลโครงการปุ๋ยสั่งตัดในทุกตำบลโดยให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งสนับสนุนงบประมาณในการอบรมให้ความรู้เกษตรกรนายธงชัยบุตรนุชิตพัฒนาการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดการประชุมพร้อมมอบแนวทางและกรอบการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยและกระบวนการพัฒนาสินค้าโอท็อปของจังหวัดปทุมธานีเพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เจ้าหน้าที่สำรวจพื้นที่เก็บสาหร่ายและวัชพืชที่เน่าเปื่อยทำให้น้ำเน่าเสียปลาตายริมทะเลสาบหาดแสนสุขลำปำพบจะต้องนำสาหร่ายและวัชพืชขึ้นจากทะเลไม่ต่ำกว่า5ตันมากกว่าที่ประมาณการไว้ต้องระดมกำลังและเครื่องจักรกลเพิ่ม
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้านะคะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เกี่ยวกับความคืบหน้าของค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทที่จะมีขึ้นในวันที่ 1 มกราคมปีหน้า ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ